AiDesign
สวัสดีค่ะไอจังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ไอจังก็จะมาทำเป็น Donuts Collection กันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาเปลี่ยนมุมกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกล่องที่ใส่โดนัทนะคะ คือบางอันนะคะก็ไม่ใช่โดนัทเนาะแต่ว่าเอิมเพื่อความสะดวกนะคะ แก่การแบบถ่ายคลิปไอจังก็เลยหยิบมาทั้งกล่องเลยนะ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นโดนัทไอบลูมนะคะ เป็นของไอบลูมกับ Only Sweet Cafe นะคะ อันนี้เป็นรสแอปเปิลนะคะ เป็นสีชมพู นิ่ม slow นะคะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะไอจังก็ขายอยู่เนาะ แต่ว่ามันเป็นของปล่อยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบโดนัทไอบลูมเหมือนกัน แต่เป็นสีมิ้นท์นะคะ ชิ้นนี้ก็ขายนะคะ
ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นโดนัทของ Voice Sweet Deco นะคะ คือตอนแรกนะคะไอจังแบบว่ายังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ แต่ว่าพี่วอยนะคะเขาส่งมาให้จังรีวิวใน ไอ จี ค่ะ ก็นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบรนด์ของพี่วอยนะคะ แต่ว่านานแล้วอ่ะน่าจะหมดไปแล้วนะคะ นี่จิ๋วมากนะคะ ก็จะสโลว์นิดนึงนะคะ ไม่ค่อยมากเนาะ เหมือนเป็นพวงกุญแจนะคะ แต่ว่าน่ารักมากมันเล็กดีนะคะ
จะมีเป็นโดนัทอันนี้นะคะ เป็นของแซมมี่นะคะ เป็นเป็ดแซมมี่เนาะ นี่ มันจะไม่ค่อย slow นะคะ แล้วตรงกลางมันก็ลอกแล้วเนาะ คือมันจะแบบบีบมันดีนะ มันก็แบบอย่างเงี้ย มันไม่ค่อย slow นะคะ มันก็จะแบบออกเนื้อแน่นๆนะ แต่มันเหมือนจริงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นต่อไปนะคะ จากน้องที่โรงเรียนให้ไอจังมานะคะ เป็นโดนัทเหมือนกัน นิ่ม slow มากด้วย อันนี้เป็นของไม่แท้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของ Creamy Candy นะคะ เป็น I Love Donut นะ นี่จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ และที่เหลือนะคะก็จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ที่ต้องสะสมมาทั้งหมดมันก็มีประมาณ น่าจะประมาณ หกเจ็ด ชิ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวไปเริ่มดูดีไซน์แรกกันเลยนะคะ ก็ดีไซน์ที่ เอ้ย ดูดิ
โอเคมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นดีไซน์แรกจะเป็น Hello Kitty Donut นะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีเป็นสติกเกอร์สีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่แบบว่าออกมาใหม่เนาะ ก็ไม่ใหม่นะ ปี สองพันสิบห้า สองปีแล้วอะ จะไม่ค่อย slow นะคะ จะนิ่มๆอะ
มีเป็นโบสีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นลายสตรอเบอรี่เนาะ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ย น่ารักดีนะ ก็แบบมีแบบความเด้งขึ้นมานิดนึงนะ ก็อันนี้นะคะก็อยู่ในซีรีส์เดียวกันนะคะกับ เอ่อสตรอเบอรี่นะคะ อันตะกี้นี้ อันนี้ก็จะเป็นเลมอนนะคะ แท็กก็จะเหมือนกันนะคะ จะมีสติกเกอร์สีแดงเหมือนกัน ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ คือจะเป็นรุ่นที่ไม่ค่อย slow นะคะ แต่ลายมันน่ารักไอจังก็เก็บไว้นะคะ น่ารัก และลายที่แพงที่สุดเลยนะคะ ก็คือลายนี้นะคะ เอ้ย คือไอจังลืมชิ้นนี้ไปในสิบอันดับสกูชี่ที่แพงที่สุดเนาะ เออชิ้นนี้จริงๆควรจะอยู่แบบอันดับต้นๆเลยนะคะ เพราะอันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ จะมีความ slow นิดนึง เป็นรุ่นเก่าแบบเก่าเลยนะ สังเกตได้จากสติกเกอร์สีแดงนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ นี่ลายเส้นก็จะบอกไว้ สองพันเก้าร้อย นะคะ ลายต่อไปนะคะ ก็นี่สวยมากๆเลยนะ จะมีเป็น sprinkle กับช็อกโกแลตราดนะ เป็นสีชมพู อันนี้ก็ไม่ slow เหมือนกันนะคะ แต่ว่ารายละเอียดมันน่ารักดีนะคะ ก็ที่สติกเกอร์นี้นะคะ บอกว่าเหมือนแบบว่าแบบ เออเหมือนเขาได้รับคัดเลือกมาแล้วนะคะ จากอเมริกาอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าออกแบบ ไม่ slow นะคะ แต่ว่ารายละเอียดนะคะ จะเป๊ะมากนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลายอันนี้นะคะ เป็นเหมือน มอคค่ากาแฟอะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะเหมือนอันนั้นนะคะ จะเป็นเหมือนแบบคัดรายละเอียดนะคะ คือมันจะมีแบบโดนัทคิตตี้ที่แบบไม่ได้คัดรายละเอียดนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบคัดรายละเอียดนะคะ มันก็จะสูงกว่าปกติเนาะ อืม ก็จะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะคะชิ้นนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีฟ้านะคะ นี่ ชิ้นนี้ก็เป็นแบบรุ่นใหม่เหมือนกัน แต่ว่ามีเป็นสติกเกอร์สีแดงนะคะ ก็จะเป็นพวกรุ่นเดียวกับเลมอนนะคะ กับสตรอเบอรี่ dip ช็อกโกแลต อืม คือมันก็จะไม่ค่อย slow นะคะ แต่ว่าชิ้นนี้สีสวยมากเลยนะ ก็ สองพันสิบห้า นะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ สีนี้แบบน่ารักมากนะคะ แบบหวานแหววสุดๆ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นคิตตี้โดนัทเหมือนกัน ก็เป็นแบบคัดมานะคะจากอเมริกาเนาะ คือสีนี้แบบข้างหลังแบบสีชมพูหวานสุดๆ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Squishy Donut ทั้งหมดที่ไอจังมีนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเน้นไปทางโดนัทคิตตี้นะคะ ก็ไอจังไม่ได้อัดคลิปนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แบบว่าการบ้านเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบมีสอบนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้นะคะ จะเป็นอาทิตย์ที่แบบสบายๆ ไม่ค่อยมีสอบนะคะ
ก็ไอจังนะคะก็กำลังจะอัดคลิปกับคุณแม่นะคะไอจังก็ยังไม่รู้นะคะว่าไอจังจะอัดคลิปอะไรดีนะคะ ก็ช่วยไอจังคิดหน่อยนะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกไอจังเลยนะคะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ไอจังด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ไอจังด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย